สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นที่ชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ประมาณตี 5ของวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2017 ผู้อยู่อาศัยบนชั้น 10 ของคอนโดสุดหรูราคาแพง ใจกลางเมือง พวกเขาถูกปลุกให้ตื่น เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงโวยวายและเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขาทุกคนต้องลุกขึ้นนั่งบนเตียง และตั้งใจฟังเสียงร้องนั้น เพราะพวกเขาคิดว่านี่ต้องไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน พวกเขาคิดว่าเสียงร้องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในย่านคอนโดหรูราคาแพงที่ตั้งอยู่ใจกลางชิคาโก เกือบ 10 นาทีสำหรับเสียงต่อสู้และเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ผู้พักอาศัยชั้น 10 ที่ไม่ระบุชื่อ เขาได้โทรแจ้งลงไปที่แผนกต้อนรับ เพื่อแจ้งว่าอาจเกิดเหตุร้ายขึ้นภายในชั้น 10 และผู้แจ้งได้วางสายไป โดยที่เขาไม่ได้ระบุว่าเขาเป็นใคร เมื่อพนักงานได้รับแจ้ง เขารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงคอนโดที่เกิดเหตุ พนักงานได้นำกุญแจสำรองมาไขประตูห้องที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไป เจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตชายหนึ่งคน เขาถูกทำร้ายด้วยมีด ไม่พบบุคคลอื่นอยู่ภายในห้องนี้ จากการตรวจเช็คเจ้าของห้องพักนี้คือ รองศาสตราจารย์วินแดมเรเทอร์ เขามีอายุ 46 ปี เขาเป็นนักจุลชีววิทยาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ เขาเป็นรองศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโก ตั้งแต่ปี 2007 ส่วนใหญ่เขาจะทำงานในห้องปฏิบัติการ แต่ในบางครั้งเขาก็ได้รับเชิญให้ไปสอนพิเศษให้แก่พวกนักศึกษาแพทย์ และนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา เขาเป็นรองศาสตราจารย์ที่ได้รับการยอมรับและเคารพจากบรรดานักศึกษาของเขา จากการชันสูตรผู้เสียชีวิตในคดีนี้คือ เทรนตัน คอร์เนล เขามีอายุ 26 ปี เขาเป็นแฟนหนุ่มของวินเดม เทรนตันทำงานเป็นช่างทำผม เขาเป็นคนที่คุยเก่ง เขามีเสน่ห์และเขาเป็นคนตลก เขาย้ายจากบ้านเกิดที่มิชิแกนมาที่ชิคาโกในกลางปี 2016 ต่อมาเขาได้รู้จักกับวินเดมผู้มั่งคั่งร่ำรวย หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้คบหาเป็นแฟนกัน จนกระทั่งในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2017 วินเดมได้ส่งข้อความหาเทรนตัน บอกให้เขาเข้ามานอนด้วยกันที่คอนโด เทรนตันจึงได้ยืมรถของเพื่อนเพื่อขับไปที่คอนโดของแฟนหนุ่ม โดยเขาได้บอกกับเพื่อนว่าจะกลับมาในเช้าของอีกวัน พร้อมกับนำรถมาคืน จนกระทั่งเช้าก็ยังไม่มีวี่แววของเทรนตัน เพื่อนได้พยายามโทรศัพท์และส่งข้อความหาเทรนตัน แต่ไม่มีการตอบกลับ จนเขาเริ่มเป็นกังวล เขาจึงได้ส่งข้อความไปหาวินเดม แฟนของเทรนตัน แต่เขาไม่อ่านข้อความและไม่ตอบกลับ 3 วันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม แอนดรูว์ วอร์เรนเขามีอายุ 56 ปี เขาบินจากอังกฤษมาที่สหรัฐอเมริกา น้องสาวของเขาบอกว่าทางครอบครัวไม่รู้ว่าแอนดรูว์หายไปไหน เพราะเขาบินไปอเมริกาโดยไม่บอกใครเลย แอนดรูว์กำลังเดินทางไปอเมริกา เขาเดินทางไปอเมริกาเป็นครั้งแรก และคนที่ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เขามาที่อเมริกาคือวินเดม พวกเขาทั้งคู่รู้จักกันผ่านทางเว็บหาคู่เกย์ออนไลน์ ทั้งคู่คุยกันทางออนไลน์มาหลายเดือนแล้ว พวกเขาทั้งคู่ได้วางแผนอนาคตร่วมกัน พวกเขาคุยกันทุกเรื่อง หลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันทางออนไลน์มานานหลายเดือน ทั้งคู่พบว่าพวกเขามีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง แอนดรูนั้นเขาทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดที่ประเทศอังกฤษ เขาทำงานด้านการเงิน แอนดรูมีภาวะอาการโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง ในตอนที่เขาได้พูดคุยทางออนไลน์กับวินเดม แอนดรูได้บอกกับวินเดมว่าเขาอยากจบชีวิตตัวเอง ทั้งคู่วางแผนและพูดคุยกันเรื่องเดินทางไปประเทศออสเตรเลียด้วยกัน และทั้งคู่ยังได้วางแผนเมื่อพวกเขาไปถึงประเทศออสเตรเลีย ทั้งคู่จะฆาตกรรมผู้คนในระหว่างที่พวกเขาเดินทางท่องเที่ยว พวกเขาทั้งคู่มีแนวความคิดที่เหมือนกันหลายเรื่อง แต่มันเป็นเรื่องในทางไม่ดี หลังจากทั้งคู่พูดคุยทำความรู้จักกันมานานหลายเดือน ในที่สุดวินเดมได้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แอนดรูในการเดินทางมาหาเขาที่อเมริกา เมื่อแอนดรูมาถึงชิคาโก วินเดมได้เช่าห้องพักในโรงแรมไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว โดยโรงแรมแห่งนี้มันอยู่ตรงกันข้ามกับคอนโดของเขาเอง นอกจากนี้ทั้งคู่ยังวางแผนที่จะไปซื้ออาวุธปืน พวกเขาทั้งคู่ขับรถเดินทางไปที่เมืองเซนต์หลุยส์เพื่อหาซื้ออาวุธปืน แต่พวกเขาก็ต้องผิดหวังเพราะในวันนั้นร้านขายอาวุธปืนปิด ทั้งคู่จึงขับรถกลับมาที่คอนโด ในระหว่างทางนั้นเองวินเดมมีแนวความคิดว่าเขาอยากจะฆาตกรรมเทรนตัน เทรนตันนั้นเขาจะรักวินเดมมาก เพราะพวกเขาทั้งคู่เป็นแฟนกันมากว่า1 ปีแล้ว จากนั้นวินเดมได้ส่งข้อความหาเทรนตัน บอกให้เขามานอนเป็นเพื่อนที่คอนโด เขาบอกเทรนตันว่าได้จัดเตรียมอาหารค่ำแสนอร่อยไว้ให้ เมื่อเทรนตันมาที่ห้องวินเดมได้ส่งข้อความหาแอนดรูว่าแผนของพวกเขาใกล้จะสำเร็จแล้ว หลังจากทานอาหารค่ำด้วยกันเสร็จ เทรนตันก็เข้านอนตามปกติ วินเดมได้เดินไปเปิดประตูห้องให้แอนดรู หลังจากนั้นทั้งคู่ใช้มีดช่วยกันฆาตกรรมเทรนตัน หลังจากนั้นทั้งคู่ได้หลบหนีจากคอนโดไปพร้อมกัน ค่อนข้างแปลกในระหว่างทางที่หลบหนี วินเดมได้แวะบริจาคเงินสด 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับศูนย์สุขภาพเพศทางเลือก โดยเขาบริจาคในชื่อเทรนตัน จากนั้นในระหว่างทางที่พวกเขาขับรถไปอีก พวกเขาได้แวะบริจาคเงินอีก 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับห้องสมุดในเมือง โดยเขาบริจาคในชื่อเทรนตันเหมือนเดิม พวกเขาหลบหนีตำรวจอยู่ได้นาน 9 วัน จนในที่สุดทั้งคู่ก็ถูกจับกุมตัวได้ วินดัมได้พูดออกมาว่า ฉันทำร้ายเขา ฉันทำ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของฉัน และฉันเสียใจในสิ่งที่ฉันทำ ภายหลังถูกจับกุม วินดัมได้บริจาคเงินทั้งหมดของเขาให้การกุศล โดยเขาบริจาคในชื่อเทรนตัน การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นในปี 2021 แอนดรูให้การรับสารภาพในสิ่งที่เขาทำร่วมกับวินดัม แต่วินดัมให้การปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาไม่ผิด เขาทำทุกอย่างลงไปตอนเขาไม่มีสติ เพราะในตอนนั้นเขาเสพยาเข้าไป คดีนี้วินดัมถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุก 53 ปี แอนดรูถูกตัดสินจำคุก 45 ปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน